วัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่กับเคสนะคะที่เซ็นทรัล Chidlom ค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำโปรโมชั่นนะคะ Galaxy Z Fold 3 นะคะ จ่ายเพียง 1,052 บาทเท่านั้นเองค่ะนะคะ ฟังไม่ผิดเลยจ่ายแค่ 1,052 บาท มีสเต็ปการลดนะคะ อะไรกันบ้างวันนี้เดี๋ยวจะมาแนะนำค่ะ นะคะ ค่าเครื่องนะคะ Galaxy Z Fold 3 นะคะ จะอยู่ที่ 57,900 บาทนะคะทีเนี้ยมันจะมีส่วนลดค่าเครื่องพิเศษไปเลยนะคะ 6,000 บาทค่ะ ลบ 6,000 นะคะ ก็จะเหลือ 51,900 บาทนะคะ และที่สำคัญเลยลูกค้าที่มีสมาร์ทโฟนนะคะ iPhone 13 Pro Max 512 กิกนะคะนำมาเทรดนะคะ เราจะให้ราคา เทรดเกรด A นะคะไปเลย 33,000 บาทนะคะ ตามสภาพเครื่องนะคะ เกรด A ก็อยู่ที่ 33,000 บาท ก็ลดค่าเครื่องที่เทรดไปเลยนะคะ 33,000 บาทค่ะ ก็จะเหลือ 18,900 นะคะ เท่านั้นไม่พอค่ะ ลูกค้าที่มีThe One Point นะคะ ใช้ The One Point 2,000 Point ลดไปเลย 4,000 บาทค่ะ ลดไป 4,000 บาท ก็จะเหลือค่าเครื่องอยู่ที่ 14,900 บาท เท่านั้นไม่พอค่ะ ถ้าลูกค้าเนี่ยนะคะ ใช้ส่วนลด LINE Facebook นะคะ หรือว่าทักเข้ามาสอบถามก่อนหน้านี้นะคะ เราให้ส่วนลดไปเลยนะคะ ผ่านNSC LINE Facebook นะคะ 2,500 บาทค่ะ ก็จะเหลือค่าเครื่องอยู่ที่ 12,400 บาท และถ้าเกิดว่า point ของลูกค้าเหลือนะคะ สามารถใช้ point นะคะ เป็นส่วนลดนะคะ เท่ายอดซื้อนะคะ นั่นก็คือลบไปอีกนะคะ 12.5% ค่ะ ก็จะลดไป 1,550 บาทค่ะ นะคะ ก็จะเหลือนะคะ12,400 นะคะ ลบไป 1,550 บาท จะเหลือ 18,050 บาทค่ะ ทีนี้ลูกค้าที่ต้องการแบ่งชำระนะคะ เราสามารถให้ลูกค้า on top เพิ่มเติมได้อีก 3% ถ้าลูกค้าถือบัตรเครดิตเซ็นทรัลเดอะวันนะคะ ก็ลดไปอีก 3% แบ่งชำระ 10 เดือนค่ะ ลดไปอีก 3% นะคะ ก็จะลดไป 325 บาท ก็จะเหลือค่าเครื่องอยู่ที่ 1524 บาทค่ะ ทีนี้ก็เอามาเฉลี่ย 10 เดือนค่ะ ก็จะเหลือค่าเครื่องที่ต้องจ่ายเพียงแค่ 1,052 บาทเท่านั้นนะคะ ถือว่าคุ้มมากๆเลย และที่สำคัญเลยนะคะ ก็ได้รับฟรีนะคะ ปากกา S Pen Pro ไปเลย 1 ด้ามนะคะ มูลค่า 3,690 บาท และ Samsung Care Plus นะคะ มูลค่า 7,089 บาทนะคะ แล้วก็ YouTube Premium 4 เดือนนะคะ คุ้มมากๆเลยนะคะ จ่ายเพียงแค่ 1,052 บาท ก็รับไปเลย Galaxy Z Fold 3 นะคะ 1 เครื่องค่ะ มาเลยนะคะกับ Galaxy S22 Plus นะคะ ลูกค้าจ่ายเพียงแค่ 543 บาท ก็รับเครื่องไปเลยนะคะสำหรับ Galaxy S22 Plus นะคะ ตอนนี้นะคะราคานะคะ 128 กิกอยู่ที่ 34,900 ค่ะ คุณลูกค้านะคะ ซื้อที่ Power Buy Central Chidlom วันนี้นะคะ ลดค่าเครื่องไปเลยนะคะ 2,000 บาทค่ะ ก็จะเหลือ 32,900 และที่สำคัญเลยลูกค้าที่ต้องการเทรดเครื่องนะคะ iPhone 12 Pro 512 กิกนะคะ เรานะคะประเมินเครื่องแล้วถ้าสมมุติได้เกรด A นะคะ ก็จะได้ค่าเครื่องไปเลย 22,500 และบวก trade up จาก Samsung อีก 2,000 บาท ก็รวมเป็น 24,500 บาท เป็นส่วนลดไปเลยค่ะลด 24,500 นะคะ ก็จะเหลือค่าเครื่อง S22 Plus นะคะ อยู่ที่ 8,400 บาทค่ะ เท่านั้นไม่พอค่ะ ลูกค้าที่สะสม Point The One นะคะ มี Point 1,000 Point นำมาแลกเป็นส่วนลดได้อีก 2,000 บาทค่ะ ลดไปอีก 2,000 นะคะ ก็จะเหลืออยู่ที่ 6,400 บาทค่ะ 6,400 บาท ลูกค้ามี Point The One เหลือเท่ายอดซื้อ ก็นำมาลบอีก 12.5% ค่ะ ก็จะลดไป 800 บาทนะคะ เหลือค่าเครื่องอยู่ที่ 5,600 บาทค่ะ 5,600 บาทนะคะ ยอดยังสามารถแบ่งชำระ 0% 10 เดือนได้กับบัตรเซ็นทรัล The One Credit Card นะคะ ก็สามารถ on top ได้อีก 3% ก็ลดไปอีก 3% นะคะ ก็จะลดไป 168 บาท เหลือเพียง 5,432 บาท แบ่งชำระ 10 เดือน ก็เท่ากับว่าลูกค้าจ่ายเพียงแค่เดือนละ 543 บาทเท่านั้น ก็รับเครื่อง Samsung Galaxy S22 Plus นะคะ ความจุ 128 กิกไปเลยค่ะ จ่ายเพียงแค่ 543 บาทเท่านั้นนะคะ ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญทุกการซื้อเนี่ยก็สะสม point ไปในตัวด้วย เสีย point ไปแล้วก็ยังสะสม point เข้าไปในตัวบัตรอีกด้วยค่ะ คุ้มมากๆเลยนะคะ ต่อมาเลยนะคะกับ A Series นะคะที่ลูกค้าเนี่ยเมื่อซื้อ Samsung Galaxy A53 5G นะคะ จ่ายเพียงแค่ 1,026 บาทเท่านั้นค่ะ เท่านั้นจริงๆนะคะ 1,026 บาทเท่านั้นจริงๆนะคะเรามีสเต็ปการลดนะคะ ราคาอย่างไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันค่ะสำหรับ Galaxy A53 5G นะคะ ราคาปกติอยู่ที่ 14,499 บาทนะคะ ซื้อที่ Power Buy Central Chidlom วันนี้นะคะ รอลดไปเลย 1,500 บาทนะคะสำหรับค่าเครื่องจะเหลือราคาที่ต้องจ่ายอยู่ที่ 12,999 บาทเท่านั้น ไม่พอค่ะ ถ้าเกิดลูกค้าซื้อที่ Power Buy Central Chidlom วันนี้นะคะ สามารถ on top หรือว่าลดราคานะคะไปที่ 7% เลยค่ะเป็นส่วนลดพิเศษนะคะ ลดไป 7% ก็จะลดไป 909 บาทนะคะ จะเหลือราคาเครื่องอยู่ที่ 12,089 บาทค่ะ และที่สำคัญสำหรับลูกค้าที่มี Point The One เท่ายอดซื้อนะคะ ก็ยังสามารถลดไปเลยนะคะ 12.5% ค่ะก็จะได้ส่วนลด 1,511 บาทนะคะ 1,511 บาทนะคะ ทีนี้นะคะ ค่าเครื่องเนี่ยมันยังสามารถแบ่งชำระได้อีกนะคะ ทีนี้นะคะ ลูกค้านำ 1,000 นะคะ 10,000 นะคะ 578 10,578 บาทนะคะ มาแบ่งชำระ 10 เดือนกับบัตรเซ็นทรัลเดอะวันนะคะ ลดไปอีก 3% นะคะ ก็จะลดไปอีก 317 บาท ตกค่าเครื่องที่คุณลูกค้าต้องจ่ายนะคะ ก็คือ 12,260 บาทนะคะ แบ่งชำระเดือนละ แบ่งชำระอีก 10 เดือนนะคะก็จะตกอยู่ที่ 1,026 บาทต่อเดือนนะคะ จ่ายเพียงแค่ 1,026 บาทต่อเดือนเท่านั้นเองนะคะสำหรับ Galaxy A53 5G ก็จะเป็นของลูกค้าไปเลยนะคะ จ่ายเพียงแค่ 1,026 บาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องฝากไว้ด้วยนะคะ ทั้ง 3 รุ่นนะคะสำหรับ Galaxy Z Fold 3 นะคะ S22 Plus และ Galaxy A53 5G ค่ะ ที่จ่ายเริ่มต้นนะคะ เพียงแค่ นิดเดียวเองนะคะ ไม่ต้องจ่ายเพิ่มมากมายนะคะสำหรับลูกค้าที่อยากซื้อในราคาเบาๆนะคะ สบายๆนะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ